โครงการช็อปดีมีคืน ซื้อของ สามหมื่น บาท ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เงื่อนไขมีอะไรบ้าง เปรียบเทียบกับโครงการคนละครึ่ง แบบไหนคุ้มกว่ากัน เผย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra อาจจะมาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ และระบบการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบหก วัตต์ด้วยครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวสารทาง ไอ ที แบบนี้ในทุกวันในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที นะครับ
เตรียมตัวไปชิมช็อป ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วไทย
กับโครงการคนละครึ่ง
ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตแบบนี้ในทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกนะครับ โครงการส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็สนใจเหมือนกัน ช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบ นี้เรียกได้ว่ามีโครงการจากภาครัฐออกมารัวๆเลยทีเดียว ล่าสุดมีโครงการช็อปดีมีคืนครับ เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งโครงการ ซึ่งใครที่สนใจนะครับ โครงการของคนละครึ่ง เดี๋ยวเราจะมีพูดเพิ่มเติมในคลิปถัดไปด้วย หลายๆคนก็อาจจะมีการลงทะเบียนไปแล้ว แต่หลายๆคนก็อาจจะสงสัยอยู่นะครับว่า เอ๊ะ โครงการทั้งสองอันเนี่ยมีอะไรน่าสนใจแบบไหนบ้าง มาคุยที่โครงการช็อปดีมีคืนก่อนนะครับ คืออะไร สำหรับโครงการช็อปดีมีคืน คือหนึ่งในมาตรฐานของภาครัฐ ที่ออกมาเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คล้ายๆกับช็อปช่วยชาติในช่วงก่อนสิ้นปี โดยการให้ประชาชนซื้อสินค้าและบริการพร้อมกับเก็บหลักฐานเป็นใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบ หรือใบเสร็จรับเงินเพื่อมาใช้ในการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ตามจำนวนที่จ่ายเงินเสริมออกไปนะครับ โดยรวมใบเสร็จกันแล้วเนี่ยจะต้องไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อคน และสามารถลดหย่อนภาษีได้ตามลำดับขั้นบันไดสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท โดยจะต้องซื้อสินค้าหรือบริการในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นและจะใช้การลดหย่อนภาษีเงินได้ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงต้นเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่สามารถใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนได้บ้าง โครงการนี้จะใช้ได้เฉพาะบุคคลธรรมดาที่มีรายได้ถึงเกณฑ์เสียภาษีเท่านั้น หากเป็นผู้ที่ไม่มีรายได้ หรือรายได้ไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษีก็จะไม่สามารถเอาเงินส่วนนี้ไปลดหย่อนภาษีโดยตรงได้นะครับ โดยบุคคลที่จะสามารถใช้สิทธิ์ในโครงการช็อปดีมีคืน จะต้องมีเงื่อนไขประมาณนี้ครับต้องเป็นผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเตรียมจะยื่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงต้นปีด้วย ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถใช้ช็อปดีมีคืนได้นะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งก็ไม่สามารถใช้โครงการนี้ได้เช่นเดียวกัน ช็อปดีมีคืนใช้ซื้ออะไรได้บ้าง สินค้าและบริการอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ยกเว้นนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์แล้วก็อีบุ๊กนะครับที่ไม่สามารถใช้ได้ รวมถึงสินค้า โอท็อป สินค้าและบริการอะไรที่ไม่เข้าร่วมบ้าง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สุราเหล้าเบียร์ไวน์ ค่าน้ำมัน แก๊ส สำหรับเติมยานพาหนะ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร อีบุ๊ก ค่าบริการธุรกิจนำเที่ยว ที่พัก โรงแรม ยาสูบ บุหรี่ ยานพาหนะรถยนต์มอเตอร์ไซค์เรือสลากกินแบ่งรัฐบาลฐานรายได้บุคคลแต่ละแบบลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่ในตารางจะมีการคำนวณนะครับการลดหย่อนภาษีจำนวน สามหมื่น บาทซึ่งจะลดหย่อนภาษีได้ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีนะครับก็จะไม่ต้องเสียภาษีเงินลดหย่อนก็คือศูนย์นั่นแหละส่วนใครที่มีภาษีเงินได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทไปจนถึง สามแสน บาทต่อปีก็จะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สามแสนหนึ่ง บาทไปจนถึง ห้าแสน บาทก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามพัน บาทในการลดหย่อน ห้าแสนหนึ่ง บาทจนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่พันห้าร้อย บาทอันนี้เป็นกรณีที่มีเงินได้นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งล้านต่อปีนะครับคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในฐานหักภาษีหรือ หกพัน บาทไปจนถึงหนึ่งล้านหนึ่งบาทจนถึงสองล้าน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดพันห้าร้อย สองล้านหนึ่งบาทถึงห้าล้านบาท สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าพัน บาทและสุดท้ายที่ห้าล้านหนึ่งบาทขึ้นไปต่อปีจะคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับตารางข้างต้นจะเห็นได้ว่าคนที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้มากที่สุดคือคนที่มีฐานรายได้สูงๆมีฐานการหักภาษีที่สูงสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเลยทีเดียวแต่หากเป็นคนที่มีรายได้อยู่ในช่วงลำดับ ศูนย์ถึงสามแสน บาทต่อปีโครงการนี้อาจจะดูไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นักเพราะได้เงินคืนน้อยกว่าโครงการคนละครึ่งนะครับที่ได้ถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวสำหรับใครที่มีรายได้รวมกันอยู่ที่ สามแสนหนึ่ง บาทจนถึง ห้าแสน บาทต่อปีคงต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพราะโครงการช็อปดีมีคืนและคนละครึ่งจะมีความแตกต่างกันอยู่แต่ได้เงินคืนสูงสุดที่ สามพัน บาทเท่ากันถ้าเน้นใช้จ่ายรายวันก็แนะนำไปโครงการคนละครึ่งหากเน้นซื้อของที่มีมูลค่าสูงราคาหลักหมื่นก็แนะนำให้ใช้โครงการช็อปดีมีคืนก็จะคุ้มเช่นเดียวกันครับถ้าสมัครโครงการคนละครึ่งแล้วอยากเปลี่ยนไปช็อปดีมีคืนทำได้ไหมหลายคนสงสัยนะครับหากเราสมัครโครงการคนละครึ่งไปก่อนหน้านี้แล้วจะมาเปลี่ยนมาใช้เป็นช็อปดีมีคืนสามารถทำได้ไหมเผื่อเอาไปซื้อของชิ้นใหญ่ๆช่วงสิ้นปีแทนอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสามารถทำได้ครับไม่ต้องใช้จ่ายเงินตามที่กำหนด สิบสี่ วันระบบจะตัดสิทธิ์โครงการคนละครึ่งโดยอัตโนมัติเลยและสามารถเข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนได้ตามปกติเปรียบเทียบโครงการช็อปดีมีคืนกับคนละครึ่งนะครับรูปแบบการใช้งานช็อปดีมีคืนก็คือซื้อสินค้าและบริการที่มี แวต หรือหนังสือและสินค้า โอท็อป ที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ส่วนโครงการคนละครึ่งซื้อสินค้าที่ร่วมกับโครงการรัฐบาลช่วยออกครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือไปซื้อสินค้าในร้านที่ร่วมรายการต่อไปเงื่อนไขการใช้งานอีกแบบหนึ่งสำหรับช็อปดีมีคืนคือซื้อสินค้ามูลค่ารวมกันเนี่ยสูงสุดได้แค่ สามหมื่น บาทส่วนคนละครึ่งจะซื้อโครงการร่วมกันรัฐบาลจะจ่ายให้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพูดง่ายๆคือเราจ่าย สามามร้อย รัฐจ่ายให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซื้อในแต่ละวันไม่เกิน สามร้อย บาทครับช็อปดีมีคืน เงินที่ได้คืนสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท กรณีที่ฐานเงินเดือนสูงๆ ในขณะที่คนละครึ่งไม่สนใจฐานเงินเดือนคืนสูงสุด สามพัน บาททุกคนนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบสำหรับช็อปดีมีคืน ใบเสร็จรับเงินเก็บเอาไว้มาลดหย่อนภาษีในปีถัดไป ส่วนคนละครึ่งใช้แบบ G Wallet บนโทรศัพท์มือถือเติมเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และใช้ได้ทันที สามร้อย ครับ การลงทะเบียนไม่ต้องลงนะครับสำหรับช็อปดีมีคืนไม่ต้องลงทะเบียน ส่วนคนละครึ่งต้องไปลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ครับ ระยะเวลาที่ใช้ได้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ทั้งสองโครงการเหมือนกัน เหมาะกับใคร สำหรับตัวช็อปดีมีคืน เหมาะกับคนที่มีฐานภาษีสูงๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป คนที่ต้องการซื้อสินค้าชิ้นใหญ่ๆ รวมมูลค่า สามหมื่น บาท ส่วนคนละครึ่ง คนที่มีฐานหักภาษีรายได้ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปครับ หรือไม่มีการเสียภาษีคนที่ต้องการลดภาระการใช้จ่ายในแต่ละวันซื้ออาหารของใช้ในทุกๆวัน อย่างไรก็ตามจะเห็นได้ว่าโครงการช็อปดีมีคืนนี้คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยกัน ซึ่งในช่วงท้ายปีก็มีของใหม่ๆเปิดตัวมาหลายรุ่นซะด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสอง PlayStation ห้า และอื่นอีกมากมายนะครับ ใครที่กำลังเล็งๆอะไรไว้เนี่ยก็น่าจะซื้อหลังวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ซึ่งก็ช่วงนี้แหละครับ หลัง ยี่สิบสาม แล้วก็สามารถเก็บสิทธิ์ของตัวเอง ไว้ซื้อสินค้าเหล่านี้ได้ พอซื้อแล้วก็เก็บใบเสร็จไว้ดีๆ หากทำหายเนี่ยก็จะไม่สามารถไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจและอยากให้ทุกคนไปสมัครกันนะครับ ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ เผย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra อาจจะมาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และระบบการชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ด้วย หลังมีภาพ render ของ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด รวมถึง เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ว่าที่โทรศัพท์มือถือเรือธงสเปคแรงที่จะเปิดตัวในปีหน้า เรียกได้ว่า leaker หลายๆเจ้าก็มีการปล่อยข้อมูลออกมาเพิ่มเติมนะครับซึ่งล่าสุดมีข้อมูลเกี่ยวกับ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ออกมาว่าจะใช้หน้าจอเป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ เหมือนเดิมแต่จะมีค่า refresh rate ที่สูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ โดยแหล่งข่าวหรูที่ปล่อยข่าวนี้ออกมาก็มีความแม่นอยู่พอสมควรนะครับ ขนาดหน้าจอของตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra จะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้ว Infinity O Display ในเรื่องของการดีไซน์ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด สี่สิบ ล้านพิกเซล มีข่าวลือว่าจะใช้ refresh rate หน้าจอเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แล้วแหละ บางแหล่งข่าวก็บอกว่าจะใช้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ ก็ต้องรอรุ้นกันเนาะ ส่วนชิปเซตจะใช้เป็น Snapdragon แปดเจ็ดห้า แต่บ้านเราคงเป็น Exynos สองพันหนึ่งร้อย เหมือนเดิม เซ็นเซอร์หลักของกล้องจะใช้เป็นความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเหมือนเดิมนะครับ แต่อาจจะเป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ที่มีการพัฒนาตัวชิ้นเลนส์ให้ดีมากยิ่งขึ้น แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มีข่าวลือกันว่าจะรองรับการชาร์จไวสุดเทพที่ หกสิบหก วัตต์ด้วย ตารางเปรียบเทียบชิปเซตขนาด ห้า นาโนเมตรนะครับถ้าพูดถึง Snapdragon แปดเจ็ดห้า จะทำคะแนน Single Core ไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แต้ม ในขณะที่ Multi Core คือ สี่พันเก้าสิบ แต้ม ส่วน Exynos สองพันหนึ่ หนึ่งร้อย ทำคะแนน Single Core ไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสอง แต้ม Multi Core สี่พันสองร้อยห้าสิบ แต้ม ในขณะที่ Apple เอ สิบสี่ Bionic ทำคะแนน Single Core ไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม แต้ม นำโด่งไปเลยนะครับ ส่วน Multi Core จะแอบน้อยกว่า Exynos สองพันหนึ่งร้อย อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แต้มนะครับ ตรง Multi Core อาจจะน้อยไปหน่อย ในขณะที่ Kirin เก้าพัน ทำได้น้อยที่สุดเลย คือ Single Core หนึ่งพันยี่สิบ แต้ม และ Multi Core สามพันเจ็ดร้อยสิบ แต้ม ในส่วนเรื่องวันเปิดตัวของสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นนี้ในเบื้องต้นยังไม่มีข้อมูลและรายละเอียดออกมานะครับ ยังไงใกล้ๆวันเปิดตัวหรือสิ้นปีเนี่ยคงมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างแน่นอน ไว้มีอะไรเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วครั้นี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย